ศึกษาหลายโตครับวิเคราะห์เบิ่งว่าพืชใดสิสามารถทำเงินได้แล้วทำเงินเร็วก็ตกลงมาเป็นกล้วยหอมทองเพราะว่าแปดเดือนครึ่งสามารถทำเงินได้แล้วปัจจุบันทั้งหมดเนี่ย สองพัน ต้นครับบนพื้นที่สิบไร่ครับหลังจากตัดเครือแรกเขาก็จงนอไว้นอหนึ่งหลังจากนั้นอีกห้าเดือนกล้วยที่เขาเหลือนอไว้น่ะก็สามารถแท่งปีออกมาได้แล้วก็ตัดเครือที่สองภายในเจ็ดเดือนนะครับรวมแล้วปลูกรอมหนึ่งปีครึ่งได้สองเครือ ปลูกเครือหนึ่งเนี่ยเขาสามารถเก็บเกี่ยวได้สามเครือพอผลผลิตออกปุ๊บเนี่ยเขาก็พยายามขายในหมู่บ้านก่อนขายในพื้นที่ก่อนขายในหน้าเฟซก่อนขายออนไลน์ก่อน ค่อยๆขายไปขายไปปุ๊บเนี่ยตลาดก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าตอนเนี้ย สองพัน ต้นเนี่ยบ่พอขายนะครับบางคนสั่งสั่งจองสองเดือนบ่ทันได้ของนะครับของเฮาขายนอนอละยี่สิบห้าบาทนะครับ คำนอเฮานี่เฮาจะเลือกนอที่สมบูรณ์นะครับเป็นนอใบดาบนออวบนอสมบูรณ์ไปปลูกคนปลูกแล้วก็ปลูกงามเก็บผลผลิตแล้วยังสิขุดนอไผสั่งจองก็ได้อยู่ครับเพราะฉะนั้นจะขายนอเนี่ยก็ได้รายได้สูงขึ้นกันครับ ตัดเครือขายขายเป็นหวีก็ได้ขายยกเครือก็ได้เครือกล้วยเครือหนึ่งเขาปลูก สองพัน ต้นเนี่ยอย่างหน่อยก็ต้องได้ สองพัน เครือนะครับเครือเขาขายเครือละประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาทต่อเครือนะครับ ถ้ายกล่องแบบนี้มันสอง สองร้อยต้นต่อไร่กะไร่หนึ่งประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทต่อปีครับ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวินัยศรีละหังนะครับเป็นเจ้าของสวนกล้วยหอมทองบ้านหนองบัวตำบลละบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ความเป็นมาของการมาปลูกกล้วยหอมทองสร้างรายได้ครับ
คือเดิมที่ตรงตรงแปลงกล้วยหอมทองนี่ครับเดิมที่เป็นที่นาแล้วผมมองว่าการทำนาเนี่ยมันเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกแล้วก็ต้นทุนการผลิตก็สูงทั้งค่าไถค่าปั่นค่าหว่านค่าเกี่ยว หักแล้วเหลือบ่เท่าใดแล้วก็เฮาบ่สามารถกำหนดราคาได้ผมก็เลยมองว่าจะเปลี่ยนจากนามาเป็นหยังดีศึกษาหลายโตครับพยายามวิเคราะห์เบิ่งว่าพืชใดสิสามารถทำเงินได้แล้วสามารถทำเงินเร็วก็ตกลงมาเป็นกล้วยหอมทองเพราะว่าแปดเดือนครึ่งสามารถทำเงินได้แล้วแต่เป็นพืชไม้ยืนต้นก็ต้องรอสี่ปีห้าปีก็เลยเป็นกล้วยหอมทองครับ หลังจากตกลงว่าเป็นกล้วยหอมทองแล้วเนี่ยก็วางแผนการผลิตว่าเฮาสิปลูกจักต้นการตลาดเฮาสิสามารถขายได้หลายปานใดนะครับ ก็เลยสรุปมาว่าเดือนละสี่ร้อยต้นเนี่ยเป็นจำนวนที่พอเหมาะเฮาสามารถขายได้พื้นที่เฮามีสิบไร่เนี่ยเฮากะว่า สองพัน ต้นนะครับเดิมทีมันเป็นนานะครับ ก็บ่สามารถปลูกกล้วยหอมทองได้เพราะว่ากล้วยมันจะตายรากเน่าตายนะครับเฮาก็เลยมาต้องปรับเปลี่ยนเป็นยกล่องขึ้นมานะครับยกล่องหนีน้ำเพื่อปลูกกล้วยหอมทองได้นะครับตอนกำลังขุดวางแผนปลูกเนี่ยชาวบ้านโดยรอบก็บ่เห็นดีด้วยนำเพราะว่าพื้นที่นี่มันเหมาะสำหรับการเฮ็ดนาสิมาเฮ็ดสวนกล้วยมันก็บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นนะครับ หลายคนก็มองว่า มันสิไปไหวบ่นะครับ แต่ผมก็ ต้องยืนหยัด เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ
ช่วงแรกปลูกเอาลงหลายปานใดครับ
คือของเฮาปลูกเนี่ยเฮาปลูกเป็นรุ่นๆเดือนละสี่ร้อยต้นนะครับ เดือนเริ่มปลูก ยี่สิบสอง มิถุนาลง สี่ร้อย ต้น กรกฎาสิงหากันยาลงละเดือนละสี่ร้อยต้นรวมรวมห้าเดือนเป็น สองพัน ต้นครับเฮาวางแผนการตลาดไว้ว่าเดือนหนึ่งอ่ะ เฮาขายประมาณสี่ร้อยเครือ ตกมื้อละ สามสี่ เครือ มันต้องเฮ็ดได้อยู่แล้ว พอที่แรกเริ่มเนี่ยเฮาเฮาบ่มีเฮาบ่มีตลาด เฮาต้องขายเอง เพราะนั้นก็เลยมีโจทย์แบบนั้นว่าปลูกเดือนละสี่ร้อยเครือพอ
ปัจจุบันทั้งหมดจักต้นครับ
ปัจจุบันทั้งหมดเนี่ย สองพัน ต้นครับ บนพื้นที่ สิบ ไร่ครับ ระยะการปลูกถ้าเป็นที่ดอนเนี่ยปลูกสองคูณสองแต่เนื่องจากว่าของเฮาเนี่ยมันเสียพื้นที่ไปตรงร่องกลาง ก็เลยเป็นระยะปลูกสองคูณสี่ก็ได้ไร่ละสองร้อยต้น ปัญหาแรกๆของการปลูกหอมทองเนี่ยของผมเนี่ยบ่มี เพราะว่าวางแผนไว้ดีตั้งแต่ต้น พอเฮาศึกษาวิธีการรักษาวิธีการดูแลก็เลยบ่มีปัญหาครับเฮาขุดร่องสวนขึ้นมา มันดินมันฟูอยู่แล้วเฮาก็บ่ต้องขุดหลุมปลูกนะครับ เอาปุ๋ยคอกคลุกๆๆแล้วก็ปลูกเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ต่อมาสองเดือนก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกบำรุงต้นนะครับ หลักสลับกับปุ๋ยเคมีนะครับ รวมแล้วก็เป็นสองครั้งนะครับอย่างละสองครั้ง
เราหลังจากปลูกปุ๊บจักมื้อจักเดือนนะสิได้เก็บ
หลังจากปลูกเนี่ยหกเดือนมาตรฐานของกล้วยหอมทองต้องแท่งปีนะครับ พอแท่งปีปุ๊บเฮาก็ค้ำข้อบ่ให้กล้วยหอมทองหักครับ ปัญหาของกล้วยหอมทองก็คือว่าถ้าบ่ค้ำเนี่ยกล้วยสิหักข้อนะครับพอค้ำเสร็จปุ๊บอีกสิบห้ามื้อ ก็ตัดปีห่อผลเพื่อป้องกันแมลงป้องกันแสงแดดทำให้ผิวบ่ดี แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีบำรุงผลทีเดียว หลังจากนั้นอีกสองเดือนครึ่งก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยรวมจากปลูกไปถึงเก็บเกี่ยวแปดเดือนครึ่งครับ ครับหลังจากตัดเครือแรกเฮาก็จงนอไว้นอหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นอีกห้าเดือนกล้วยที่เฮาเหลือนอไว้น่ะก็สามารถแท่งปีออกมาได้ แล้วก็ตัดเครือที่สองภายในเจ็ดเดือนนะครับรวมแล้วปลูกรอมหนึ่งปีครึ่งได้สองเครือ ปลูกเครือหนึ่งเนี่ยเฮาสามารถเก็บเกี่ยวได้สามเครือรวมระยะเวลาสองปี
ช่วงแรกๆเฮ็ดตลาดจั่งใดครับ
ช่วงแรกๆที่ปลูกเนี่ยเฮาบ่ทันมีตลาดหยังเลย คิดยากอยู่ว่าสิขายหมดบ่ เดือนละสี่ร้อยเครือเนี่ยพอผลผลิตออกปุ๊บเนี่ยเฮาก็พยายามขายในหมู่บ้านก่อน ขายในพื้นที่ก่อน ขายในหน้าเฟซก่อน ขายออนไลน์ก่อน ค่อยๆขายไปขายไปปุ๊บเนี่ยตลาดก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าตอนเนี้ย สองพัน ต้นเนี่ยบ่พอขายนะครับ บางคนสั่งสั่งจองสองเดือนบ่ทันได้ของนะครับ มื้อแรกที่เอากล้วยไปขายเนี่ยก็คืออายครับ รู้สึกอาย แต่ว่าก็คุยกันกับแฟนทุกบ้านว่า เฮาเอาของไปขายเฮาเฮาบ่เฮาบ่แม่นขอทานนะครับเฮาเอาของไปขายให้เขาเอาของดีๆไปให้เขาเฮาเป็นหยังเฮาต้องอาย ก็เลยตัดความอายออกกลายเป็นความกล้านะครับ หลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยด้วยคุณภาพผลผลิตของเฮาดี คนหนึ่งซื้อซื้อต่อซื้อต่อปากต่อปาก ตลาดเฮาก็เลยกว้างขึ้นกว้างขึ้น ปัจจุบันเนี่ยตลาดเฮาเนี่ยมีอยู่ทั่วมีอยู่ทั่วพื้นที่เลยคือคือในพื้นที่เนี่ยก็มีออนไลน์ก็มีแล้วก็พ่อค้าต่างจังหวัดก็มี ตอนนี้ก็คือผู้ใดจะได้ของต้องจองก่อน
ปลูกกล้วยหอมทองนี่มีการสร้างรายได้รูปแบบใดแน่ครับ
การปลูกกล้วยหอมทองเนี่ยคือหนึ่งล่ะขายเครือได้นะครับ ตัดเครือขายขายเป็นหวีก็ได้ขายยกเครือก็ได้ เครือกล้วยเครือหนึ่งเขาปลูก สองพัน ต้นเนี่ยอย่างหน่อยก็ต้องได้ สองพัน เครือนะครับเครือเขาขายเครือละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเครือนะครับ ถ้ายกล่องแบบนี้มันสอง สองร้อยต้นต่อไร่ กะไร่หนึ่งประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทต่อปีครับ เขาปลูกเดือนละสี่ร้อยต้นเหมือนบ่ล่ะเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งก็ต้องมีสี่ร้อยเครือนะครับขายมือละ สามสี่ เครือ เครือละสองร้อย สามร้อยก็คือมือหนึ่งอ่ะถัวเฉลี่ยก็คือเจ็ดร้อยกว่าบาทถึงพันหนึ่งต่อมาคือขายนอของเฮาขายนอนอละยี่สิบห้าบาทนะครับ คำนอเฮานี่เฮาจะเลือกนอที่สมบูรณ์นะครับเป็นนอใบดาบนออวบนอสมบูรณ์ไปปลูกคนปลูกแล้วก็ปลูกงามส่วนใหญ่อ่ะบ่เน้นขายนอเพราะว่าบ่ใครขุดนอนอกจากเก็บผลผลิตแล้วยังสิขุดนอไผสั่งจองก็ได้อยู่ครับคือการขายนอเนี่ยเป็นผลพลอยได้ครับแต่ว่าถ้าเน้นขายนออีหลีก็สามารถทำเงินได้หลายเพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยให้นออย่างหน่อยสี่นอถึงเจ็ดนอเพราะฉะนั้นจะขายนอเนี่ยก็ได้รายได้สูงขึ้นกันครับ ต้นทุนการปลูกกล้วยนี่ครับแรกๆเลยก็มีค่านอที่เราซื้อมาปลูกนะครับแล้วก็มีค่าว่างระบบน้ำแล้วก็ค่าขุดร่องสวนไม้ค้ำกล้วยแล้วก็ถุงห่อกล้วยนะครับปุ๋ยเคมีเนี่ย สองสาม เดือนจังซื้อเทื่อนึงบ่ได้ซื้อดูบันไดครับ
ข้อดีของการปลูกกล้วยหอมทองสร้างรายได้ครับ
ข้อดีของการปลูกกล้วยหอมทองก็คือว่าหนึ่งราคาก็สูงรายได้ต่อไร่จะสูงกว่าการปลูกกล้วยชนิดอื่น สองถึงสาม เท่านะครับอีกอย่างหนึ่งของกล้วยหอมทองก็คือว่ารายได้ต่อไร่อ่ะมันดีกว่าการปลูกข้าวการปลูกข้าวเนี่ยคือว่าเฮาบ่สามารถกำหนดราคาได้แต่กล้วยหอมทองเนี่ยเฮาสามารถกำหนดราคาได้เพราะว่าเฮาปลูกเองขายเองแล้วผลผลิตในตลาดมันมีหน่อยเป็นหนทางที่ว่าเฮาสามารถทำเงินได้หลายกว่าข้าวครับกล้วยหอมทองน่ะบ่ใครมีโรคบ่มีโรคตายพ่ายคือคือกล้วยน้ำว้า
อยากฝากอิหยังกับคนที่อยากเริ่มต้นปลูกหรือว่าอยากแนะนำอิหยังครับ
ครับสำหรับผู้ใดอยากปลูกกล้วยหอมทองนะครับก็เขาว่าเบิ่งสวนที่เขาประสบผลสำเร็จเขามาดูเขามาเรียนรู้เขามาศึกษาก่อนให้ท่องแท้ว่ามีปัญหาหยัง การดูแลรักษาจังได
ครับ
จังจังไปลงมือทำครับบริบทแต่ละพื้นที่บ่คือกันเพราะฉะนั้นเราต้องไปปรับใส่ในในพื้นที่ของเราว่าว่าสิเฮ็ดคือเขาได้ทุกแนวเราต้องศึกษาดีๆครับ
ถ้าอยากมาซื้อพันธุ์หรือว่าอยากมาซื้อหน่อกล้วยมาซื้อเครือติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ครับถ้าผู้ใดสนใจอยากซื้อกล้วยหอมทองอยากซื้อพันธุ์กล้วยหอมทองอยากซื้อนอนะครับติดต่อได้ที่สวน เอ็น เจ นะครับบ้านหนองบัวตำบลละวันอำเภอเชียงยืนมหาสารคามครับเบอร์โทรครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่แล้วก็ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หก สี่ สองครับ